วันนี้นะคะอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง คำพูดที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คำพูดนี้ธัญญาได้ยินมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งอะค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ไปปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านพลัมนะคะ ตอนนั้น ท่านหลวงปู่ติชนัทฮันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ ท่านเป็นผู้บรรยายเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่ท่านทำก็คือว่าท่านจุด ไม้ขีดขึ้นมาหนึ่งก้าน แล้วท่านก็ รอให้ไม้ขีดนั้นดับลงนะคะ แล้วท่านก็ถามว่า ก่อนหน้าที่ท่านจะจุดไฟเนี่ย ไฟมีอยู่หรือไม่ คุณคิดว่าไฟมีอยู่หรือเปล่าคะ ก่อนหน้าที่หลวงปู่จะขีดไม้ขีดอะค่ะ แล้วหลวงปู่ก็ถามว่า แล้วตอนที่ไฟมันมอดดับลงเนี่ย ไฟตอนเนี้ยไฟยังมีอยู่หรือเปล่า คุณคิดว่ายังไงคะ สำหรับตัวธัญญาเองนะคะ เมื่อได้ฟังหลวงปู่ก็เข้าใจนะคะว่า อ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็คือเมื่อปัจจัยถึงพร้อม ไฟมันก็เกิดขึ้น ไม้ขีดมีอยู่แล้ว อากาศมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ หัวไม้ขีดก็พร้อมที่จะจุดติดอยู่แล้ว ขาดอยู่ปัจจัยเดียวคือตอนที่หลวงปู่ขีดไม้ขีดขึ้น แล้วไฟก็ติดขึ้น ถูกไหมคะ จริงๆแล้วไฟก็มันก็เกิดมาจากอาการอะไรคะ หลวงปู่ก็ได้ขีดนะคะ ทำสปาร์คให้มันเกิดประกายไฟขึ้นนะคะ แล้วก็มีตัวที่มันทำให้ไฟติดขึ้นมาใช่ไหมคะ เมื่อปัจจัยถึงพร้อม ไฟก็เกิดขึ้นใช่ไหมคะ พอไฟมัน เผาไหม้ก้านไม้ขีดไปจนสุดแล้วเนี่ย ไฟมันก็มอดดับลง เพราะปัจจัยที่จะทำให้ไฟนั้นลุกต่อไปได้แล้วไม่พร้อมอยู่แล้ว ไฟมันก็เลยมอดดับลง แต่ถามว่าไฟมอดดับลงเนี่ย มันก็ไม่ได้หายไปไหนถูกไหมคะ มันก็แปลเปลี่ยนนะคะ จากเดิมที่ก้านไม้ขีดที่เป็นก้านที่ยังไม่ได้จุด ตอนนี้ก็กลายเป็นอะไรคะ เถ้าถ่านใช่ไหมคะ แล้ว หมอกควันที่จากไฟตอนนี้มันก็กลายเป็นหมอกควันกลืนไปอยู่กับอากาศ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตอนนี้ก็เลยเข้าใจสิ่งที่หลวงปู่บอกก็คือเมื่อปัจจัยถึงพร้อมสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น แล้วมันก็ตั้งอยู่ได้ถ้าปัจจัยนั้นยังพร้อมอยู่ และมันก็จะดับไปเมื่อปัจจัยมันไม่ถึงพร้อมแล้ว เหมือนชีวิตเราอะค่ะ ในทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ทุกเรื่องราวอะค่ะ มันเกิดขึ้นก็เพราะปัจจัยมันถึงพร้อม สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น และมันก็จะดับลงเมื่อปัจจัยมันถึงพร้อม สิ่งนั้นก็จะดับลง ทั้งนี้ทั้งนั้น ดับลงที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้สูญหายไป ซะเลยทีเดียว มันก็แค่แปลเปลี่ยนไป เช่นเดียวกับชีวิตเราเหมือนกัน เมื่อชีวิตเรามันดับลง เราก็ไม่ได้หายไปไหนถูกไหมคะ จิตวิญญาณซึ่งก็คือพลังงานเนี่ยก็ยังเดินทางต่อไปเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตอื่นๆต่อไป นี่แหละค่ะ ธัญญาก็เลยอยากจะมาแชร์ในเรื่องของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เผื่อว่าท่านที่ฟังอยู่จะได้เข้าใจแบบที่ธัญญาได้เข้าใจจากหลวงปู่นะคะ